ดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของ madam Noi สี หาคลิปเฮ็ดก่อนพี่น้องก่อนสิเริ่มงานวันจันทร์ค่ะหยุดพักร้อนเมิดวันอาทิตย์ค่ะ หยุดพักร้อน4 อาทิตย์ เมื่อเมืองไทย3 อาทิตย์ ถ้าทำงานแล้วมันเมื่อยมันก็สิเฮ็ดบ่ได้ออกมาบ่ดีพี่น้องมีหยังข้อยก็เฮ็ดบ่ละเอียดข้อยก็ลง โอ้ยมีแฮง พี่น้อง ข่อยสิมาเปิดหยังให้เบิ่งพี่น้อง เกรินเกริน title คั่นรายการ แก้เขินแก้เขินเขินกล้องเนาะเว้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง อันทั้งสวีเดนค่ะ เดือนหน้าก็สิเข้าอันอิหยังล่ะคริสต์มาสล่ะค่ะ นี่ทุกๆบ่แม่นทุกก็บ่ทุกค่ะ ส่วนหลายน่ะเขาสิส่งไอ้โคใบปลิวโฆษณาพี่น้อง มาโฆษณาขายของไอ้คริสต์มาสค่ะ สั่งทางออนไลน์ มีแต่ของสวยๆงามๆเลยพี่น้อง ของมียี่ห้อโอ้ยมีทุกชนิดทุกแบบสิซื้อแบบใดสิอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งงามหลายค่ะ อุ้ยมีเงินซื้อบ่พี่น้องสารพัดสารเพ อุ้ยหลายแฮงเพิ่นว่า มีแต่แนวงามๆของเขา โอ้ย อันเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันอิหยังเหรอ jultomte เขาเอิ้นอิหยังก็ ซันตาคลอสพี่น้องซันตาคลอส ข้างในก็มีอีกเด้ค่ะ เทียน อันนั้นเทียนโคมเทียนโคมไต้เทียนพลาสติกนะค่ะ งามมีทุกแบบพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ย โคมไฟ งาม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 ค่ะงาม ทุกแบบทุกชนิดสั่งได้ค่ะ เขาส่งให้ส่วนมากพี่น้อง บางบ้านก็บอกว่า บ่เขียนไปติดถิ่มตู้ไปรษณีย์ว่า บ่เอาใบปลิวโฆษณา <laughs> เพราะว่ามันหลายแฮงแจกฟรีเขาก็แจกแจกแจกนั่นนะค่ะ อันนี้ก็เป็น เลโก้ค่ะ ของเล่นเล็กน้อย เล่มใหญ่ เล่มใหญ่ปานกลางมีแต่แนวงามๆ ก็ว่ากันไป โอ้ยข่อยก็บ่ทันได้เก็บถิ่มอยู่ อันนี้ก็พวก วิลล่ารอดหูดอันนี้ก็บ้านอิหยังกันล่ะบ้านแฝด โฆษณาบ้านแฝด เฮ็ดบ้าน เขาเฮ็ดบ้านแฝดขาย เฮ็ดไอ้เตาผิงใส่พวกบ้านแฝดพี่น้อง บ้านที่ข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ้านแฝด เขาก็ส่งใบปลิวมาให้ อุ้ย คือเฮือนตึกใหญ่แท้หวา ค่ะพี่น้อง กินกาแฟอีกก่อน คือจั่งอากาศเย็นกับกาแฟอุ่นก็เข้ากันปะเนี่ย กะข่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็อยากมาเว้าคุยให้ฟังซื่อๆ สำหรับพี่น้องเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่าที่ยังติดตามอยู่เด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อ ที่ยังติดตามกันอยู่ madam Noi สีเฮ็ดงานหยังอยู่สวีเดน ว่าติค่ะ madam Noi สีมาอยู่จักปี ข่อยมาอยู่สวีเดนจักปีแล้วพี่น้อง 13 ปีค่ะ 13 ปี ทำงานเป็นผู้ซอยพยาบาลได้จักปี พ.ศ. 17 18 19 20 21 22 ตอนนี้ทำงานเป็นผู้ซอยพยาบาลมาได้ 6 ปีแล้วค่ะ เฮ็ดแต่ พ.ศ. 17 เริ่มลงเรียนหลักสูตรเขาเจ้าเนาะค่ะ หลักสูตรสายวิชาชีพผู้ซอยพยาบาล เฮ็ดนำอนามัยก็ได้ค่ะ อนามัยหรือว่า vårdcentral vårdcentralen สิไปเฮ็ดนำโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ถ้าลองสมัครไป แต่ว่าข่อยเลือกที่สิเฮ็ดอยู่ศูนย์บ้านพักผู้สูงอายุใกล้ๆ บ้านค่ะพี่น้อง 11 กิโลค่ะ ข่อย งานหลัก ข่อยงานหลัก คือเป็นผู้ซอยพยาบาล งานประจำ บรรจุมานี่ได้ 3 ปีบ่ค่ะ งานหลัก งานประจำคือผู้ซอยพยาบาลค่ะ แล้วก็มีงานรองลงมาอีกค่ะ ก็คือเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของธุรกิจน้อยๆ นำกันกับแฟนค่ะ ข่อยบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวหยังหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าข่อยเฮ็ดแต่งานข่อยก็เมื่อยล่ะ แฟนข่อยลาวเป็นคนบริหารค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจน้อยๆ พอได้อยู่ได้เก็บเกี่ยวกินยามใกล้สิเกษียณมา แฟนข่อยลาวเกษียณนั่นล่ะค่ะ ก็พากันมีบ้านจักหลัง ก็พอได้ลืมตาอ้าปากได้นั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้ถึงว่าร่ำว่ารวยค่ะ พอได้ลืมตาอ้าปากได้แน่ ทุกข์หลายแต่กี้ ทุกข์ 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 ที่มันทุกข์คักค่ะ ก็มีจักหลังเด้อ ตอนซื้อใหม่ๆ ห้าหลัง หกหลัง เจ็ดหลัง ตอนนี้ก็ยังอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็มีบ้านเจ็ดหลังค่ะพี่น้อง มีบ้านทั้งหมดเจ็ดหลัง มีบ้านทั้งหมดเจ็ดหลัง แต่มีบ้านทั้งหมดเจ็ดหลัง แต่ว่ามีบ้านทั้งหมดเจ็ดหลัง แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเจ้าเช่าน่ะ แปดหลังค่ะ มีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเจ้าเช่าแปดหลังค่ะ เต็มหมดค่ะพี่น้อง เต็มหมด แล้วก็มีร้านอาหาร กะจุคนเข้ามาดื่ม คนเข้ามาทานอาหารได้กะ 60 คนอยู่ค่ะ แล้วก็หลังนี้ใหญ่สุดค่ะ ประมาณเกือบ 400 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็มันเป็นเกสต์เฮาส์นะ เกสต์เฮาส์มันมีอยู่ 12 ห้องค่ะ 12 ห้อง เกสต์เฮาส์นี่ ความ 280 หรือ 260 ตาราง ประมาณนั้นล่ะค่ะ 280 พี่น้อง 280 ตารางเมตรค่ะ แต่ตารางวาข่อยบ่ฮู้ว่าเท่าใด ตารางวานี่ อ้าว ตารางวา ประมาณ 1,500 ตารางวาอยู่ค่ะ ก็เมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้สบายเด้อค่ะ เป็นเจ้าของมีธุรกิจอยู่ต่างแดนนี่มันเมื่อยเด้อค่ะ ถ้าคนบ่เก่งอีหลี แต่แฟนข่อยลาวทำงานเป็นที่ปรึกษา ด้าน ลาวทำงานเกี่ยวกับบัญชี เป็นที่ปรึกษาอิหยังการเงินให้พวกที่เขาเจ้าบริษัท ห้างร้านเขาเจ้าขาดทุน พวกเขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วบ่ได้กำไรนะคะ แฟนข่อยลาวก็ไปเฮ็ดให้เขา แล้วลาวก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ แล้วลาวก็เป็นหัวหน้าอยู่ในโรงงานบริษัท แต่ก่อนลาวสิเกษียณบริษัทผลิตรถยนต์ซอบนะคะ ซอบพวกสแกนเดียค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เก่งเรื่องบัญชี บ่เก่งเรื่องนี้ก็ไปบ่รอดค่ะ ข่อยก็บ่ค่อยฮู้หยังหลายดอกพี่น้อง พวกกระดาษ พวกตัวเลขมันหลาย แล้วก็เฮ็ดงานของข่อยส่วนหลายค่ะ บ่ค่อยเข้าไปยุ่งเกี่ยว นอกจากเวลาแฟนลาวมา เวลารายจ่าย รายรับ รายหยัง แต่ละเดือน หรือว่าเวลาสิเกี่ยวกับธนาคารธุรกรรมอิหยังซั้น ต้องอันนี้ร่วมกัน สามีภรรยาที่จดทะเบียนกันต้องมีความเห็นพ้องต้องกัน เขียนนำกันค่ะ เพราะว่ากฎหมายทางนี้เขาให้ความยุติธรรมของคนกับคนต่างชาติเด้ค่ะ ถ้าเฮามีหุ้นส่วนหรือว่าแต่งงานกันไป กฎหมายเขาให้ กฎหมายเขายุติธรรมนะคะ เว้าไปยาวเลยข่อยบัด ลูกเต้าก็ ลูกเต้า ลูกคนหนึ่ง ลูกสาวข่อยก็มาอยู่พี้ก็แต่งงาน แล้วก็เขาก็ทำงานนำ เรียนหนังสือนำค่ะ เขาก็สิต่อมหาลัยพู้นล่ะพี่น้องค่ะ แล้วเขาก็ทำงานรับจ็อบแหน่ ถ้าว่าง แล้วก็มีครอบครัวเป็นของเจ้าของ ลูกชายข่อยบ่ย้ายมา เขามักอยู่เมืองไทย ส่วนพ่อกับพ่อแม่ข่อยก็ เพิ่นก็เสียไปโดนแล้วค่ะ เฒ่าแม่ลาวเสียไปประมาณ 25 ปีแล้ว แต่ว่าพ่อเสียได้ 7 ปีแล้วค่ะ ก็มีแต่พี่แต่น้องอยู่ทางเมืองไทย ก็เที่ยวไปมาหาสู่ยามเบิ่งกันเอา ยามอยู่เนาะพี่น้อง ยามเป็นยามอยู่เบิ่งเอากันไป ซอยเหลือเขา ท่อที่เฮาซอยได้ บ่เกินกำลังเจ้าของ ค่ะพี่น้อง ก็เว้าไปหลาย ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง แล้วข่อยสิลงไปหาไปเยี่ยมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิป